โอเคทุกคนสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน อันนี้ไม่ใช่โอปอนะ อันนี้เพื่อนไม่รู้จัก เขาแค่มาหาเราเฉยๆ วันนี้เราก็แค่มา เล่น SCP สามศูนย์ศูนย์แปด เวอร์ชันใหม่อีกแล้ว โอ้ลงกี่ อี พี ก็แบบ อัปเดตหมดเลยอ่ะ อันนี้เวอร์ชันสองจุดหก แล้วนะ อันนี้ก็ไม่ใช่ aungpao เหมือนกัน อันนี้คนอื่น ก็คือวันนี้ aungpao กำลังจะมาหาเราที่ริมสุดเหมือนเดิม ใช้แผ่นเดิม ตามลูกศรจนมาถึงริมสุด
วันนี้เราจะมาพร้อมกับเครื่องพิเศษด้วย
เออใช่ เดี๋ยว aungpao กำลังจะมาแล้ว อันนี้ก็เพื่อนที่แบบ ไม่ได้นัดอะไรกันมาเลยนะ ก็คือบังเอิญเจอกันเฉยๆ
เครื่องเครื่องเครื่องเกมอะเครื่องเกม
อืมเครื่องเกมพิเศษใช่
เครื่องเกมบางอย่างแล้วให้ดูเดี๋ยวคอยดู
บางคนอาจจะคิดว่ามันธรรมดาก็ได้นะ แต่ สำหรับบางคนอาจจะคิดว่ามันเจ๋ง อันนี้เฉพาะบางคนนะ บางคนจะคิดแบบไหนก็ได้แล้วแต่เลย อุ๊ยเพื่อนเอาอาหารมาฝาก เอามะนาวด้วยนะ โอเคเพื่อน ขอบคุณเพื่อนเหลือให้อันหนึ่ง
เฉลยเลยได้ไหมเนี่ย
คือ
คือคอม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้ย aungpao มาเถอะเร็วๆรีบๆมา
มันคือคอม ปกติก็ไม่ได้อยากเล่นโทรศัพท์อะเพราะว่าเล่นคอมมันสนุกกว่า ไปทางไหน
เออแต่วันนี้คนอยู่บ้านไม่เยอะไง ก็เลยต้องมาเล่นในคอมนอกด้านนอกห้องได้
ใช่
โอเค
บอสิ
aungpao รีบๆมา
ไปชิดสุดแล้วเนี่ย
อัปเดตใหม่ก็มีไฟหลากสีมากมายเลยไปดูสำรวจมาแล้วน่ะ ไฟหลากสีเลยนะเปา ชิดสุดแล้ว มาแป๊บนึงนะ ขอหา aungpao ให้เจอก่อน โอเค นั่นไง aungpao อยู่ตรงนั้นแล้ว
เราเปลี่ยนมาเล่นคอมเพราะว่ามันถนัดกว่า ที่จริงอยากเล่น
อืม aungpao ถนัดคอมมากกว่าด้วยที่จริงอ่ะ
ที่จริงไม่อยากเล่นโทรศัพท์เลยมันถนัดกว่านะ
เอาอันไหนถนัดกว่ากันแน่เนี่ยเปา
โทรศัพท์ไม่ถนัดเลยอะแต่ว่าคอมถนัดที่สุด
โอเควินี่ไงก็อัปเดตโซนใหม่มาด้วยเนี่ย มีทั้งไฟหลากสี เดี๋ยวพาไปดูไฟแต่ละสีก่อนว่ามันอยู่โซนไหนกันบ้างนะ ตามพี่เดียมาสิ ฝั่งนี้ก็เป็นไฟสีเขียวเลยที่เราเห็นตอนแรกนี่ แต่มันหยิบไม่ได้อะเสียดาย มันหยิบได้แค่ทีวีที่เปิดไม่ได้ด้วย
เทียน
ไหนเทียน เทียนเบลเลอร์
ทำไมเราไม่ตายเลยอะ
เอาจริงแล้วเปล่า เออ ใช่โดนไฟแล้วเราไม่ตาย อ่ะเปาตามพี่เดียมา
เฮ้ยเพื่อน โหยังสวย
โอเค ไหนเปาตามพี่เดียมา
นี่บ้านใครวะเนี่ย
เปา เปาอยู่ไหนอะ
นี่
เร็วเร็วเร็วรีบมาเปารีบมารีบมา อ่ะเปาตามพี่เดียมาเราเลยไปสร้างบ้านของเราเราอย่าไปเกาะเพื่อนกิน เราไม่ใช่ยาจกเปา เราไม่ต้องมาเกาะเพื่อนกินตลอดเวลาก็ได้ อันนี้อะไรเนี่ย เห็นตั้งนานแล้วอะไรจริง นี่ไงก็จะมีเอาที่เดิม เปาเร็วๆมา ไฟสีเขียวเนี่ย
เปา ก้มอยู่ปะ
ไหน ไม่ได้ก้มอ่ะยืนร้อยเปอร์เซ็นต์
เนี่ยเนี่ย
เออก้มแล้วเนี่ย ตัวเปาก็ยังตกไปกับพื้นไม่เปลี่ยน
เอ้ยบันได
โอเค เปาอย่าไปเกาะเพื่อนกินเราไม่สร้างบ้านของเราได้แล้ว
ไม่ แล้วเราจะได้ยังไงอ่ะ
ตามมาสิเดี๋ยวพาไปดูชั้นวางของแล้วจะไปหยิบไฟหลากสีมาสร้างบ้าน พี่จะชอบสีเขียวพี่จะไปหยิบไฟสีเขียวมา
มันจะมีสี
ไม่ใช่ตรงนี้นะตรงนี้มันหยิบไม่ได้
มันจะมีสีน้ำเงินปะวะ
มีเดี๋ยวพาหา มีแต่สีฟ้าอ่อนนะเอาปะล่ะ
หลายคนเขาชอบสีฟ้านะ ไม่ก็สีน้ำเงินอ่ะทุกคนถ้าใครชอบสีฟ้าให้ให้เม้นบอกว่าฟ้านะถ้าใครชอบสีเขียวให้เม้นบอกว่าพี่เขียวนะโอเคนะ
โอเค อี พี สี่ก็เหมือนเดิมมา ยี่สิบ นาที เราจะต่อเป็น ยี่สิบ นาที ไปต่อเป็น อี พี ไปเรื่อยๆ ก็คือประมาณนั่นแหละ
คุณจะเดินวนทำเผื่ออะไร
นี่ไงไฟหลากสีอยู่ตรงนี้
คือไหนอ่ะ
นี่ไงไฟหลากสีแสงก็สีนั้นด้วยเนี่ยดู โอ้โหอิ มาจากไหนวะ
สีฟ้า
สีฟ้าเดี๋ยวพาไปหาแป๊บนึง
เออ
มีป้ายด้วย
ตัวเหี้ยมาจากไหนอ่ะ
ปลาฉลามมาเปล่าอียิปต์นะเพนกวินก็มี โห ตุ๊กตาเปามันคือตุ๊กตา ไปก่อนที่จะมาสนไฟหลากสีเราไปสร้างบ้านของเราก่อน อันในเมื่อพี่เดียก็สร้างบ้านตรงนี้แล้วกัน เขาเล่นในโทรศัพท์เขาถนัดกว่าในคอมต้องเยอะ
คุณกินกำลังดูปลาอยู่
ในคอมบังคับยาก
เราถนัดคอม
โอ้ยไม่มีพื้นที่ตรงไหนแบบว่างใจสร้างบ้านเลยต้องเคลียร์หมด โอเค จะสร้างตรงนี้แหละ ไปหยิบไม้แปรรูปมาก่อน
เฮ้ยหยิบหน่อย
เปาไปไหนอ่ะ โอเค ลกหูลกตามาก เมมที่นี่ ของเยอะต้องเคลียร์เปาไม่นั้นเราสร้างบ้านไม่ได้
วิวิ
ตอนมันตรงๆหน่อย อี พี ห้า เราจะไปสร้างบ้านบนชั้นนะ ส่วน อี พี หก เราก็จะสร้างบ้านตรงเสาตรงนี้แหละ แบบนี้แหละ แต่คงอีกนานอะ ไม่เอาดีกว่า เราไม่สปอย
ใครวีวิใครวีวิหยุดตั้งนานนะนั่นน่ะ
เพื่อนเรียกเปาหรือเปล่า เพื่อนเปาหรือเปล่ามาจอยกับเปาเนี่ย เอ้า บ้านหายอีก บ้านหายอะเปา
เออ
อ๋ออยู่ตรงนั้น น่าจะปัก waypoint ไว้นะจะได้รู้
ไหนอะบ้าน
นี่ไงตามพี่เดียมาดิบ้านพี่เดียตรงนี้ แล้วก็มาหยิบไฟหลากสีมาสร้างได้ พี่เดียไม่เอาบ้านแบบแค่หนึ่งคูณหนึ่งหรอกนะหนึ่งคูณหนึ่งไม้หรอกนะพี่เดียจะต้องเอาเยอะกว่านี้
มันมันรูบิกไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อันนี้มันไม้
สามคูณสาม
เนี่ยแหละพี่เดี๋ยวต้องบ้านประมาณนี้ถึงจะเหมาะกับ
น้อง น้องฉลามกับน้องเพนกวิน
อัมปายังยุ่งกับฉลามกับเพนกวินอยู่เลยอุ้ยแต่มันมีแบบมีแบบ อาร์ ที เอ็กซ์ อะ Ray Tracing อะเปารู้จักไหม
อืม
ที่เขาเอาไว้ใส่ใน Minecraft อะ
ใช่ เราก็อยากใส่นะแต่หาไม่เจอ
aungpao อยากใส่มาก มาอย่านอกเรื่องมามามาสร้างบ้าน aungpao ไฟสีม่วงมันทำไมอะ
กำลัง จะไปช่วยเรา มีใครแอคแอคแอคแล้วตอบยังไง
ไม่รู้อ่ะพี่เดียก็ไม่ได้ถนัดเล่นคอม
เอ้า ใช่
aungpao จะน่าจะเหรอเปาจะสร้างบ้านตรงนี้
ไม่ไม่ไม่ที่จะทำมันตรงไหนอะ
พูดดังๆหน่อยนะเปาเดี๋ยวกล้องไม่ได้ยิน เพื่อนอย่ามาลือบ้านเรานะเราขอร้อง เราจะไปหยิบไฟสีเขียวเพื่อมาสร้างบ้านนี้แท้ๆเลย
ไหนอะบ้านบ้านคุณอยู่ไหน
อยู่นี่ก็อยู่ตรงที่พี่จะปักหมุดไว้ไงเออลืมไปไม่ได้ปัก aungpao จะไม่เห็นด้วยนะ เคปักไว้ละตรงนี้แหละ
ปักเว
waypoint
เดี๋ยวขอปักเวไพปับ
อ๋อ
เวพอย
มาแกล้งเพื่อนหน่อยแล้วกัน
ไว้เนมชื่อว่า
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมาให้แกล้งก่อนมาให้แกล้งก่อน
เอ
มาให้แกล้งก่อนเพื่อนอย่าหนี
color สี
มาให้แกล้งก่อนมา มันจะเป็นต้องเลือกสี
ที่จะทำอะไรจะไปต้องแกล้งเขาอ่ะ
aungpao พี่จะไม่เอาไฟสีม่วงเขาจะเอาไฟสีเขียวเข้าใจไหมคำว่าสีเขียว
อืม
อืมอึ้งก็อย่าสิ เออเพื่อนแอดมา ก็บอกแล้วไงว่า โอเคเราไม่แอดเพื่อนที่เหลือเพื่อนเพื่อนเรามีเพื่อนทั้งหมดเก้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคนแล้วก็คือ อีกเพื่อนคนหนึ่งเขาลบเพื่อนพี่เดียไปไม่รู้ว่าใครหรือว่าเขาเอาบัญชีเขาอาจจะเป็นแบบ อาจจะแบบ
ปักเวพอยอะ
ไม่รู้ว่าแต่เพื่อนพี่เดียเหลือร้อยเก้าสิบเก้าคน
What the fuck
จะเหลือโอปอไว้แค่คนเดียวจะเหลือไว้แอดโอปอแค่คนเดียวอ้าวไฟสีเขียว
มันคืออะไรอ่ะ
ใครมันหยิบไป aungpao ไฟสีเขียวพี่เดียหายไป
อ้าว ก็ไม่รู้
แต่แสงมันยังอยู่ ช่วยด้วยเปาไฟสีเขียวเขาหาย
ไม่รู้ดิ
เปาขโมยไปปะเนี่ย
ไม่
aungpao อย่าพี่จะไม่เอาไฟสีม่วงได้ไหมพี่จะเอาไฟสีเขียวเออนั่นไงอยู่ตรงนั้น มืดเลยนะเห็นไหม ยังไม่ได้ทำอะไรเลยมืดซะแล้ว โอ้โหไฟเห็นชัดมากตอนมืด ชัดมาก
แกน Y ทำไมกดแกน Y แล้วมันไม่ขึ้นเนี่ย
พี่เราว่าต้องสร้างบ้านหนึ่งคูณหนึ่งแล้วล่ะพอไม้เรามีแค่นี้ อุ้ยแต่สีสวยจริงๆอะเปาดูดิ
น่ากลัวมากเลย
เปาเอาไฟสีม่วงออกไปได้ไหมอะพี่เดียวขอร้อง นะ
เออ แต่มันสวยอ่ะ
เอาปอก็ไปสร้างแบบโถร้องนะพี่เดียขอไฟสีเขียวนี่บ้านพี่เดียนะ ถ้าไม่เคารพให้เกียรติกันก็ โอเคเดี๋ยวสร้างบ้านให้เสร็จก่อนแล้วมา พูดใหม่สิเปาเมื่อกี้พูดอะไรนะ
ที่จริงมันไม่มีพนักงานหรอกมั้งคืนที่หนึ่งอ่ะ
โอเค เฮ้ย มันก็ไม่มีนั่นแหละที่เราเจอมามันก็ไม่มีหมดเลยอะ เว้นแต่ว่าเราจะ
เปิดคลิปอยู่แล้วนะ
เปิดอยู่สิ
เออ
ทุกคนตอนนี้เราได้หลงทางอย่างหนักแล้วเรากำลังจะกลับบ้าน
เอาแล้วพี่เดินผ่านหน้าไปไปทำเพื่อ
พี่เดียเดินผิดทางน่ะนี่ไงบ้านเราอยู่ตรงนี้ ไปหยิบไม้มาสร้างบ้านแปลไม่มีหรอกพนักงานน่ะคืนแรกไฟเขาหายไปไหนดวงนึงเปา
เราไม่รู้
นั่นไง
เอาทอนเรา
ไปถึงนะเดี๋ยวไปสร้างบ้านให้เสร็จก่อนแล้วเราเจอรู้แล้วล่ะมีคนมาขโมยของเรานี่เองไฟเราถึงหายเนี่ย โอเค เปิดคลิปอยู่นะตอนนี้ โอเคเราจะเอาไฟสีเขียวไว้ตรงนี้ aungpao จะให้สีเขียวข้างหนึ่งสีม่วงข้างหนึ่งนะโอเค
ได้แล้วมาขโมยเปล่าใช่ไหม ขโมยของ
เฮ้ยเปาขโมยของเพื่อนจริงเหรอ เออนี่นี่นะขโมยมาก็ขโมยกลับ
เออ
เราไม่โกงนะ
มันไม่ได้โกงนะ ขโมยมาก็ขโมยกลับ
ไปหาไฟสีเขียวอีกตัว ตายแล้วเปาไฟสีเขียวหมด เพื่อนเอาไปด้วยเหรอ อ่ะไฟนั้นจำได้ว่าของเรานะ เหมือนเราจำได้ว่าไฟนั้นเป็นของเรา
ขโมยมาก็ขโมยกลับไม่โกง โกงไหน
นี่ไงพนักงานเนี่ยเพิ่งเห็นแต่ไม่มาไล่เรา
เฮ้ย
อะไร
ไฟสีเขียวกับไฟสีม่วงอยู่ตรงนั้น
ไฟเราปะน่ะนี่ไงไฟสีเขียวตก ไม่มีเจ้าของใช่ไหมขอเลยนะ ไม่ขอดีกว่าหยิบเลย
เฮ้ยต้องรีบไปต้องรีบไป
โอเคเปล่า
แล้วมันจะขึ้นยังไงอ่ะ
อันนี้อาจจะต่อ อี พี ห้าเลยนะเพราะว่าแบบ
เพื่อนกันไหม
เพื่อนขโมยเหรอขโมยอะไร
นี่แน่
นั่นไงโดนขโมยของไปจริงด้วย
เพื่อน
อะไรเปา เปาไฟสีส้มเอามาแปะไว้ตรงนี้มา
คุย
อะไรเพื่อนเพื่อนอะไร
คุย
เพื่อนพิมพ์เหรอ
อยากจะ
นี่ขโมยไหมขโมยไหม
มันทำอะไรไม่ได้อ่ะ
ไม่ขโมยโอเค
อะไรวะ
เพื่อนขโมยของเราเราก็ไปขโมยไม้เพื่อนดิเปา
เอ้ยมันก็สวยอยู่นะเนี่ย
แต่ไม่ก็เพื่อนน่าขโมยบ้านเราเราก็ไปอยู่บ้านเพื่อน <laughs> แค่นี้แหละ เพราะว่าไปเอาไม้ที่ไม่มีเจ้าของดีกว่ามา เราเป็นคนดีเขาเราทำเขาทำมาเราไม่ทำกลับลองดูซิว่าเพื่อนจะกล้าขโมยของเราอีกไหม มีประตูด้วยเหรอเปา ไหนเปาเปาอยู่ไหนอะ ไหนอะเปาเปาอยู่ไหน
ฮาบุระโจ ฮามิโน อามิโนกุ ได้
ผมไปนึงนะสร้างบ้านที่เสร็จเอาเปา เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ดิเอาใหม่
ทุกคน มันหลุดออกมาได้
ไหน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 
เนี่ย
โอ้ยหยิบมาได้ไงวะเปา
เอาก็ไม่รู้อ่ะ
โอเคไม่มีใครมาขโมยบ้านหรอกมาแปะไว้ตรงนี้เนี่ยนะ
เอาก็เอาก็เอาไปไง
มันไม่ให้ความสว่างนะเปาไอเนี่ย มันไม่ได้ให้ความสว่างนะ
ให้
เอ้าให้เหรอ
เออเราดูเราดูตอนกลางคืนดิ
ก็ได้ก็ได้โอ้ยเพื่อนคนไทยด้วยหวัดดีเพื่อนหวัดดีเพื่อนคนไทย
ดีนะ
คนนี้ไงที่เราแกล้งเขา ขอโทษนะเพื่อนที่แกล้ง แต่เราก็แกล้งไม่สำเร็จนี่นา จะเอาเก้าอี้แบบไปใส่หัวแต่ที่จริงเลือดไม่ลดนะมันไม่เจ็บ แค่จะมาก่อกวน
เกมนี้ความสนจริงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เอง
สมจริงตรงมันก็สมจริง aungpao อย่าเอาไฟสีอื่นมาพี่จะเอาไฟสีเขียว
เอา
ก็ได้
เอาไปเขียวอย่างเดียวมันก็ไม่สวยดิ
สีม่วงด้วยเลยกันถ้างั้นอ่ะ
ไม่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 อยู่ตรงนั้น
เอาไฟนี้มาแปะไว้ตรงนี้แหละ
ใครพูด
โอเค
เฮ้ย
บ้านก็เริ่มสวยงามขึ้นแล้วล่ะ
ดูจะทำคลิปก่อน จะทำคลิปก่อนได้ปะ
ก็ได้
อะไรก็ลืม
มามามาต่อต่อ aungpao หยิบไฟสีม่วงมาเดี๋ยวพี่ได้ไปหยิบไม้มาสร้างบ้าน ออกกันหมดแล้วล่ะเจ้าของบ้านเนี่ย รู้สึกไม่มีใครมาบ้านเลย
ได้ได้ได้พอได้ไฟละ
เขาไปอยู่บ้านหลังนั้นกันแล้วท่านบ้านหลังนี้รื้อเลยนะ
จุดละ จุดเราไปจุดรวมไฟไฟทุกเฉดไฟทุกเฉดสีดูดิว่ามันจะสวยแค่ไหน
เอาสีเหลืองมาด้วยเลยไหมเนี่ยเปา
สีม่วงอ่ะเอาไว้ตรงไหนอ่ะ
ไหนอะ เอาไว้ตรงมาเปาแป๊บนึง
พอเจออาหารด้วย ไปเก็บด้วยกันปะ
อ่ะเอาวางไว้ตรงมุมนี้แหละมุมที่พี่ได้ยืนอยู่เนี่ย
โอเค
ตรงนั้นแหละ
ไปไปเก็บอาหารด้วยกันมา
มาเดี๋ยวจับ จัดให้ โอเคเดี๋ยวไปเก็บ
พอเจอ
นี่ไงก็ได้เป็นรูปเป็นร่างเลยดู มันก็สวยอยู่ โอเค
แต่ตรงเนี้ย อาหารไม่ค่อยเยอะนะ แต่ก็พอกินได้อยู่
อ่านไม่ค่อยเยอะแต่ ต่อไปไปดูเดี๋ยวเราจะรอสร้างบ้านให้เสร็จเลยนะ
เอา เปิดคลิปอยู่ปะเนี่ย
ทุกเฉดสีใช่ไหม
ใช่
อืมศาลานี้เป็นเหตุรวมไฟทุกเฉดสี เราเอาทรัพยากรใกล้เคียงมาเพราะว่ามันไม่ค่อยมี พวกตรงพวกเตียงอะ โอเค ประมาณนี้ก็พอได้แล้วล่ะเปาหยิบไฟสีส้มมาด้วยดิมันหลากสีจะเมื่อเนี่ยไฟไม่มีสักสีลือบ้านเพื่อนเขาอีกเพื่อนไม่ไรเพื่อนเขามีบ้านใหม่แล้ว
ส้มส้มส้มไฟส้มนั่นนั่นนั่น
หยิบมาแล้วจ้า
มันไม่มีสีน้ำเงินอ่ะ
ฮะ
นี่ไงมี
มันไม่ใช่สีน้ำเงินนะนั่นนะ
มีนี่ไงของออร่าอยู่
เอา
เอ้า
ไฟมันไม่จับให้อ่ะ โอเคก่อนอื่นต้องหันด้านหรอมั้ง โอเคประมาณนี้แหละ
โอ้
โอ้มืดแล้วโอ้โหหลากสีเลย
ไหนอะ
เอาไฟสีนี้ออกพี่เดาว่าสวยนะ
โอ้ เปิดคลิปอยู่ปะเนี่ย
เปิดคลิปอยู่ อุ้ยสวย
เฮ้ย เฮ้ย ถ้ามาถึงมันมาใกล้ๆ
เฮ้ยเปาไม่เอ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 าไว้แค่งั้นแหละดีแล้วเปา ไว้ตรงนั้นแหละดีแล้ว
มาตรงนี้
โอ้ย ก็ไม่สวยก็เพราะเปานี่แหละ มันไม่น่าได้นะเปาวิเดียวว่าไว้ที่เดิมเถอะ เดี๋ยวไปหาไม้มาเพิ่มให้ เอาใหม่นะ อี พี ที่ชื่ออะไรนะ
บ้านของแต่งกาย
โอเค
เหลืออะไร
โอเคตอนนี้พี่เด่นเปาถือน้ำนั่นแหละ นี่ไงวางไฟแนวนี้มันต้องจัดให้ตรงหน่อย reset เลยเพื่อนมาอยู่บ้านเราเหรอ
บ้านเราก็
อยู่ได้แต่ห้ามรื้อเอาปะล่ะ
บ้านเราก็สวยเหมือนกันนะ
อืมสวยอ่ะเป็นไฟหลากสี
เหมือนเป็น test test ให้ดูว่าว่า อันนี้ดีหรือเปล่าให้เหมือนเขานำตัวเรามา test เลย ถ้าทุกคนอ่ะอยากให้เราโพสอะไรหรือว่าอะไรเกี่ยว
โพสอะไรยังไม่ได้ไงเปาบอกบอกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเกี่ยวกับอะไร ให้ทุกคนอ่ะติดตามเราให้เยอะๆนะเดี๋ยวถ้ามันโพสให้เราโพสได้แล้วเราจะโพสทุกอย่างเลย ช่วงนี้อาจจะลงคลิปช้าหน่อยเพราะว่าขี้เกียจ
ไม่ได้ขี้เกียจหรอกไม่มีเวลา เขียวไฟส้มไว้ตรงนี้ดีกว่าอีกตรงนึงแม่
อู อะเอออีอะเอออะ
ใช้ไฟม่วงอันนึง เปาอย่าร้องเพลง เพลงอะไรก็ห้ามร้องโอเค อุ๊ยเพื่อนเข้ามาได้ไงอ่ะ
เอ้า
เออเออช่างเขาเถอะเขามา
โบเส้นหมอ พูดภาษาอะไรของเราเนี่ย
อันนี้ก็ไม่ได้แบบไม่ได้นัดกันมานะอันนี้ก็คือเพื่อนเปาปะเนี่ย
เราจะกอดเพื่อนแล้วก็ขยี้เพื่อน
เออใจเย็นๆเปาเพื่อนให้เขามาพักบ้านไม่ได้เขาไม่ อย่าย้ายของนะมาเปาวิดีโอขอร้อง
เอ้า ย้ายตอนไหนวะ
เมื่อกี้ไง
ก็จะ
เพื่อนหนีเลยเปาเอ้ย เปาจะทำให้เพื่อนไม่เข้าบ้านเราเลยเนี่ย เอออะไรนะ
บ้านเรามันดีขนาดนั้นเลยเหรอ
มันก็
เออ พอได้ยินเสียงเอือ
ใครตาย เออนั่น <laughs> ไม่รู้อะ เปา
เอ้า
ย้ายของเหรอ
เอ้ากดผิด
ผิดอีกแล้วโอ้โห aungpao เอ้ย ชีวิตเปานี่ผิดทุกเรื่องเลยเนี่ย
ต่อต่อก่อน
อะไรนะ
ต่อต่อก่อน
ทำไม
แม่
ก็ได้ก็ได้โอ๊ยแต่ทำบ้านมันดีกว่านี้หน่อยได้ไหมเปา โอเคย้ายมาอยู่ตรงนี้ โอเค เรียบร้อย มาเรามาดูกันว่า เราเราจะต้องจบคลิปนี้ไปก่อนแล้วล่ะบ๊ายบายเดี๋ยวต่อ อี พี ต่อไปนะอ่ะไปอย่าเพิ่งออกเกมนะโอเค ลุกขึ้นหน่อยเปามา ขึ้นหน่อยลุกขึ้นหน่อย
ผมคือ ผมคือตัวอะไร บ๊ายบายนะทุกคน
ตัวอะไรที่มันมุดดินได้อะ
อย่าลืมกดติดตามaungpaoใน
บาย
TikTok ด้วยนะ
บาย
ถ้าไม่กดติดตามก็ขโมยเดี๋ยวเราจะ
ขโมยอะไรขโมยอะไร
ขโมย skin ใน Roblox ใครไม่มี Roblox แล้วเราจะไปพังเครื่องคุณ แน่นอน
อย่าอย่าอย่าเปาอย่า aungpao คนเดียวนะนี่พี่เดนไม่เกี่ยวนะอย่าเพิ่งออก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 
บ๊ายบาย ไปละ ทำไม
ทำไมอ่ะ โอเค
ไปละ